เฌอแตมคะอาหารมื้อนี้แม่มีชาบูร้อนๆมาให้เฌอแตมนะคะ
ค่ะ
แล้วพออิ่มชาบูแล้วแม่มีเค้กสตรอเบอรี่อร่อยๆมาให้ด้วย
แม่นี่มันสลามค่ะ
เอ้าจริงด้วยอันนี้นะคะคือสลามชาบูกับสลามเค้กสตรอเบอรี่
จะไม่อยากแกะชาบูแล้ว
<laughs> แม่อยากให้ทุกคนดูก่อน คือชาบูน่าตื่นเต้นมากเลยนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นชาบูที่มีสองน้ำซุปนะคะ
เปิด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 กันเลยเหรอ
เปิดเลยสิ
A surprise
สมัยเซอร์ไพรส์กลัวไม่ได้เปิด
เห็นเลยว่าแม่จะแบบไม่ได้เปิดไม่ให้เปิดอย่างนี้ไง
แล้วข้างในนะคะชาบูเราต้องมีอะไรคะ
แล้วก็มีเห็ด
เราต้องมีเห็ดแล้วมีอะไรเนี่ยชิ้นหนีบกินอ่ะ
ที่มันเป็นบะหมี่
ตะเกียบ
ตะเกียบ
มีตะเกียบมา เดี๋ยวเรามาหนีบเล่นสลามกัน
หนีบหนีบไม่หนีบไม่ค่อยได้
เรามีพริกมานะคะสองอันเป็นฝั่งน้ำต้มยำคือเรามีซุปสองซุปอะเป็นซุปแบบน้ำข้นกับน้ำใส
ขอให้มันไม่เหนียวแล้วกัน
พริกเมื่อกี้เป็นสองอันนะคะแล้วก็มีพริกที่เขาหั่นมาเป็นแบบชิ้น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 แบบนี้มีเห็ดเป็นเครื่องเทศที่ไว้ใส่น้ำซุป
ยังขอดูเครื่องเทศแม่อันนี้หน้าตาเหมือน Ghost Pepper เลย
พริกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นพริกแห้งหรืออะไรอย่างงี้นะ
แล้วมันเผ็ดมากๆเลยนะ
เออพริกแห้งเผ็ดมากเรามาใส่ชาบูกันก่อนเดี๋ยวเราจะแต่งให้สวยงามให้เหมือนชาบูก่อนแล้วเราค่อยเล่นกัน
แต่เราไม่มี
ไม่มีอะไรอ่ะ กรรไกรทำไมจะไม่มีนี่ไงกรรไกร
ว้าว
มาแล้วอยากได้กรรไกรกรรไกรก็มา
โอเคอย่าบอกกันนะว่าเราตัดแหละ อย่าบอกกันนะว่าฉันจะไปวิ่งให้อ่ะ
วิ่งไปไหน
วิ่งไปเอาไกลๆมาให้ไงแม่ฉันจะเอาไหนดี
ได้หมด
เฮ้ยมันไม่เหนียว
ว้าว
ว้าวมันไม่เหนียวกันทุกคน
แต่น้องๆเวลาเล่นสลามนะคะก็ต้องดูเพราะว่าบางคนอาจจะแพ้ส่วนผสมได้เพราะว่าอันนี้เป็นสลามที่เราไม่ได้ทำเองส่วนประกอบอาจจะมีส่วนประกอบอะไรที่เป็นสารเคมีแล้วแพ้ได้ก็คอยสังเกตตัวเองนะคะถ้าแพ้แสบร้อนมือปุ๊บก็เลิกเล่นเลยนี่เดี๋ยวเสร็จจากชาบูนะคะเดี๋ยวเรามาทำเค้กสตรอเบอรี่กันด้วย
แม่ขอกันไกล อืม
ตอนนี้นะคะเราใส่น้ำซุปลงไปสองข้างแล้วทีนี้เรามาวางเครื่องปรุงกันดีกว่า
นี่เดี๋ยวฉันเทอันนี้ก่อนเลยนะ
พริกพริกต้องอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งนี้
เทกระจายนะ
นี่ไม่ต้องตัด
แล้วก็วางพริกลงไปสองเม็ดไม่เอาอันนี้ฝั่งน้ำซุป
ไม่นุ่นเผ็ด
สองอันนี้แม่
แม่ไม่รู้จัก Ghost Pepper หรอมันเผ็ดสุดแล้วมันเผ็ดสุดในพริกแล้ว
สอง สองอันนี้แม่จะใส่ในฝั่งน้ำซุปธรรมดา
ไม่ มันไม่ธรรมดา
แม่มโนว่ามันไม่เผ็ด ใส่แล้วเสร็จแล้วสลามชาบูสองน้ำซุปของเรานะคะเฌอแตมแม่คิดว่าเราจัดให้สวยทั้งสองอันแล้วเราค่อยเล่นดีกว่า
อยากเล่นมากแล้วค่ะ
เรามาเตรียมเค้กสตรอเบอรี่ดีกว่า
จะเดี๋ยวค่ะเชียร์ขอ
เดี๋ยวพอทานปุ๊บจะได้ต่อเลย
สลามกินบ่ได้นะคะแม่
ใช่แล้วค่ะน่ากินแค่ไหนเราห้ามกินเด็ดขาดนะคะ
นี่ดูค่ะทุกคนทุกคนจะจิ้มบะหมี่เอ้ยตะเกียบลงไปแล้วนะคะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้ท่าทางเล่นสนุกมาก
ไม่เห็นใช่ไหมคะนี่เลยค่ะ
คือเขาให้อุปกรณ์ครบนะคะก็คือจะมีเคสสอง layer สติกเกอร์ไว้แปะกล่องอะ
อืมดูดี
ว่าเราเป็นแบบเค้กสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็มีลูกสตรอเบอรี่มามี sprinkle นะคะเป็นเหมือนผงๆสีแดงแล้วเขาก็มีรูปเค้กมาให้นะคะข้างหลังเป็นวิธีทำว่าเราควรจะตกแต่งยังไงนะ
มันมีแยมสตรอเบอรี่ แค่พูดอะไรให้หน่อยนะคะ
ว่าไงคะ
จะโชคร้ายหรือโชคดีดีที่มันติดอยู่อย่างนี้ <laughs> แล้วมันก็แข็งมากเลยอ่ะ
นี่มัน เฌอแตมเฌอแตมเปิดฝาออกมามันออกมาติดฝาถ้วยไม่ใช่อันนี้มันคือดินเบาสิ่งนี้คือสลามนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในถ้วยก่อนแล้วเราก็ตกแต่งข้างบนด้วยครีมสตรอเบอรี่ซึ่งเป็นดินเบาวางลูกสตรอเบอรี่ลงไปนะคะ
นี่ดูสิคะมันติดกันเลย
แล้วก็โรยผงสีแดงเขามีน้ำยานี้มาให้ด้วยนะขวดเขียนเป็นภาษาจีนนะคะแม่เดาว่าน่าจะคือ
กลิ่นสตรอเบอรี่
ตอนแรกแม่เดาว่าจะเป็นบอแลก
ฉันก็คิดว่ามันจะเป็นบอแล็กซ์
เอ้า แม่ว่ามันคือน้ำยาแบบถ้าเกิดสลามเหลวเกินไปอ่ะ
เออคนนี้ก็ดีนะ
เออเราจะได้ผสมเอออันนี้ใช้ได้สองอันเนี้ยแม่ซื้อมาจากร้านเดียวกันนะคะแม่สั่งมาทาง Shopee เหลวมากมีช้อนมาให้ด้วยนะ
มีชอบไหม
อุ้ย แม่ใส่น้ำยาลงไปเพิ่มนะคะเอ๊ะชาบูอ่ะเขาไม่มีน้ำยามาให้แต่ว่ามันไม่เหลว
ไม่ มันไม่ มันไม่เหลือ
ใส่น้ำยาลงไป
แค่ขอคนเองได้ไหม
เอาไปไปไป
Thank you ล่ะ
อันนี้เป็นดินเบานะเดี๋ยวแม่จะปั้นให้เป็นครีมก้อนๆเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะได้วางตกแต่งบนเค้กนะคะ
จ้ะจ้ะมันคือบอแหลก
มันเป็นบอแลกนะถ้าเกิดใครแพ้บอแลกก็เล่นไม่ได้นะเดี๋ยวนี้แม่เห็นแบบว่าเด็กๆกลับมาเล่นสลามกันเยอะมากเลยนะน้องๆอยากดูวิดีโอทำสลามไหมเดี๋ยวแม่จะมาสอนทำสลามเมื่อก่อนอ่ะแม่มีวิดีโอสอนทำสลามเยอะมาก
เสีย ที่มีแต่มือแม่ไม่มีหน้าเลยด้วยซ้ำ
แรกๆมีแต่มือแต่หลังๆก็เริ่มมีหน้าแล้วนะคะมีหลายสูตรมากเลยถ้าใครอยากดูคอมเมนต์ไว้นะแม่จะมาทำให้ดู
มันมีสูตรที่ไม่ต้องใช้บอแรกเลยให้มี
โอ้โหสูตรแม่ไม่มีอันไหนใช้บอแลกเลยจ้ะแม่มีวิธีทำน้ำยาทำสลามที่ปลอดภัยมากไม่มีไม่มีสารอันตรายไม่มีบอแลก
คือใครๆก็เล่นได้ใช่ไหม
ใครๆก็เล่นได้ค่ะ
แม่ยังจำสูตรนั้นได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะอยากดูไหมคะ
อยากดูค่ะ
คอมเมนต์สิคะ
เอ้าแม่ใส่อะไรมั่งอะ
เอ้าแม่ไม่บอก
จะเป็นเลิกแม่ยังต้องเหลือ
ความลับ
เอ้าแม่ชวนหัก
ช้อนหักเฌอแตมคนจะช้อนหักไปแล้วแปลว่ามันแข็งได้ที่แล้วมั้ง
ได้แล้วค่ะ
อ่ะใส่มาเลยเฌอแตมจะเลย sprinkle สีแดงก่อนนะคะ ทีนี้เฌอแตมเอาก้อนครีมตกแต่งเลย
มันจะวางแบบที่แบบ Happy Birthday to you เขาทำกันนะ
ยังไงอะรอบๆเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่ปั้นเยอะไปไหมเนี่ยหรือพอดีพอดีพอดีเฌอแตม
เยอะไป โอเคพอดีโอเคพอดีพอดีอ่ะสตรอเบอรี่ตกแต่งเลยนะคะ
นี่เสร็จแล้วนะคะสลาม shortcake สตรอเบอรี่นะคะเดี๋ยวแม่แปะสกอตเทปเค้กสตรอเบอรี่นะคะไว้ที่ฝากล่องสนุกไหม
สนุกค่ะ
โอ้ยพร้อมขายเปิดร้านขายเค้กได้เลยอะเราก็เปิดร้านขายชาบูพร้อมร้านขายเค้กทีนี้ได้เวลาเล่นกันแล้วเรามาเริ่มกินชาบูกันดีกว่าค่ะทุกคน
กินไม่ได้ค่ะ
เออเออกินไม่ได้กินไม่ได้ เรามาเล่นชาบูก่อนเริ่มจากเราจะต้องหนีบพริกขึ้นมาทั้งสวน
ฉันตอนนี้ฉันเล่นแล้วนะเนี่ย
จ้ะ
นี่ดูสิคะ
นี่เธอทำอะไรอ่ะบี้ไปแล้วเหรอ
ใช่
ฉันเต็มฉันเต็มบี้เค้กไปแล้ว
มันรู้สึกเหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนเค้กจริงๆนะ
ก็คลิปมันมีดินเบาอยู่ในนั้นไงแล้วตัวสตรอเบอรี่มันนิ่มไหมอะ
ไม่นิ่ม
เละปะ
ไม่
แต่ดินเบามันก็จะผสมไปในสลามเลยใช่ปะ
ไม่มีของเยอะจังเลยมันแบบไม่มี texture ของสลามแล้วอะมันมีความรู้สึกเหมือนเค้กจริงๆอะค่ะ
แม่เอาชาบูมาเล่นบ้างดีกว่าอ่ะแม่เอาน้ำข้นออกมาก่อนซึ่งมีน้ำข้นมีพริกนะคะมากับตะเกียบไปเนี่ย
งั้นเดี๋ยวชิดำเล่นพริก แม่
อือ
ชิดำเล่นกันหนึ่งเลย
เอ้า เครื่องปรุงตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอาออกได้เราจะได้จิ้มสลามด้วยความฟินวิฟังเสียงสลามแม่สิ
เอ เอช เอ็ม อาร์
ได้ยินปะ
ยังแบบเป็นคนเดียวที่ได้ยิน
พี่ๆก็ได้ยินหรือว่าถ้าไม่ได้ยินแม่จะใช้นิ้วใหญ่ๆจิ้มนะคะใช้นิ้วนี้เลยค่ะจิ้ม ไม่ได้ยิน
มันไม่มีเสียง
ไม่ได้ยินเค้กอะพอใส่ดินเบาลงไปแล้วมันก็ดีนะมันหนึบขึ้นเยอะเลยเนาะเอ้ย
แม่เราใส่อันนี้พร้อมๆแม่เราผสมกันนี้กันเลยนี่ทุกคนคะอันนี้มันติดมือมากเลยค่ะ
อ่ะ
ผสมกับอันที่ไม่ติดมือค่ะมันจะกลายเป็นโค้กและเป๊ปซี่นะคะที่เราที่เราอยู่
ไม่ใช่มันคือโค้กกับสไปซ์
โค้กเป๊ปซี่สไปร์นะคะ
อันนี้ดีแม่ชอบเนื้อนี้แต่ว่าตอนได้มาเราเราต้องเติม
ซุ ซุกี้
น้ำยาสลามอ่ะมาฟังเสียงอันนี้บ้าง
ไก่ มันไม่มีเสียงอะ
อันนี้ไม่ค่อยมีเสียงนะแต่เมื่อกี้แม่เล่นอันเนี้ยอันชาบูอะเสียงเยอะกว่าเสียงฟินกว่านะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวฉันทำเสียงนะคะเดี๋ยวฉันทำเสียงเดี๋ยวนะ จะมาแบบผิดทางหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ทำเสียงอันนี้แผ่
เราแป๊บ เดี๋ยวทีเราขอแผ่ด้วย เดี๋ยวขอแผ่ด้วย
อันชาบูอะแผ่ได้สวยงามแต่อันเค้กอะไรยังไม่ได้ลองแผ่
ฉันชอบเสียงแบบนี้
จ้าเอ๋ โอ้อันนี้มันมีความเนื้อดึงๆอ่ะ เนื้อเหมือนเนื้อเยลลี่อ่ะอันเนี้ย อ๋อ
สลาม
นี่ ใสๆคือสลามนะคะเวลาเราเล่นน่ะเราก็ไม่เล่นนานนะคะเพราะว่ามันเก็บเชื้อโรคแบบว่ามันเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บเชื้อโรคเก็บฝุ่นเก็บขี้มืออะไรอย่างนี้พอทิ้งไว้นานๆอ่ะมันก็จะไม่ดีเล่นสักพักหนึ่งก็ทิ้งไปนะคะถ้าอยากเล่นก็ทำใหม่นะอ๋อแล้วก็หลังเล่นสลามทุกครั้งนะคะน้องๆต้องล้างมือให้สะอาดถูสบู่ด้วยนะคะถ้าอยากดูวิดีโอแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะคะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อันนั้นผสมกันเถอะ ไป บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ